สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดวาโยครับ อยู่วัดหลวงพ่อปลดหนี้นั่นแหละครับ ซึ่งสมุนนี้กับบรรยากาศเงียบเหงานะครับเนาะ บ่อึกกระทึก ปานใด ก็คือสมัยแต่ก่อนครับ แต่ก่อนเขามาเขาคิวครับ อันนี้มิดซีเลยครับ พอไม่ค่าก็หายเบิด แต่ก่อนคนถือรางวัลที่หนึ่งหลาย คนเต็มเลย เดี๋ยวนี้เงียบเหงาครับ เงียบเหงามากเลย บรรยากาศเงียบเหงาครับ แม่ค้าก็นั่งหลับ
นี่ระวังเลยค่ะ ไม่รู้เขาไปเก็บเองหรอก เดี๋ยวสามโมงเขาไปเก็บบอกว่าเขาออกก็เก็บ โอ้ยถามได้จ้า มีจ้าถามได้สิบบาทรวมได้ได้ ได้นะคะ วันนี้วันรวยจ้ะ
จุดธูปไหม
รวย
จบไหม
เนี่ยเราจะจุดธูป
ซื้อไปแล้วจะบอกอะไร ซื้อไม่ซื้ออีกอ่ะจะอะไร แล้วก็ ไม่ซื้ออีก
จะรวยเนี่ย
กูก็ไม่กล้าดูว่าคนรวยอ่ะ
วัดวาโยครับผมบรรยากาศเงียบเหงามากครับ บรรยากาศเงียบเหงา ไม่มีคนเลยครับ แต่ก่อนนี่คนหลายขนาด อันนี้มิดซีรีเลย วันนี้ก็มีโอกาสได้พาครอบครัวมาทำบุญครับ เสี่ยงโชคนำ ที่หนึ่งแปด วันนี้เป็นมือของเราพอดีครับ หก เจ็ด แปดหกเจ็ด คนสวยเป็นคนเสี่ยงโชคครับ ลูกสาวผมเองครับ นางฟ้าในดวงใจของผมครับ บรรยากาศเงียบเหงาครับ บรรยากาศเงียบเหงาครับ ที่วัดวาโย แต่ก่อนคนหลายหลายนะครับเนาะ มาแต่ก่อนคนหลาย จนไม่มองจอดรถ นี่แหละโคร้านค้าก็ปิดหมดแล้วครับ ปิดหมด ไม่กล้านั่งล้อมแหลมล้อมแหลมนั่งหลับแบบนี้ คนหน่อยลงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็อยู่วัดวาโยครับ หรือว่าวัดลาดกระทิงนะครับ ถ้าลาดกระทิง จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม พาครอบครัวมาทำบุญครับ